บแกะปมหรือว่าแก้ปมให้ผู้หญิงคนนี้ก็รอติดตามดูไปเรื่อยๆเนาะใครมีคำถามก็พิมพ์คำถามมาไว้เนาะอ่ะ แล้ว เราไอความที่พื้นฐานของเราเนี่ยเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในความสัมพันธ์อยู่แล้วเพราะเนี่ยเราโดนมาตั้งแต่คนที่หนึ่งคนที่สองเนี่ยไอความที่ขี้ระแวงของเราเนี่ยเกิดแน่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขี้ระแวงแล้วพูดจาเป็นไง
อืมพูดจาโผงผางพูดจา
เขาเรียกว่าประชด ประชด ประชดประชันปะ
คือ ตรงประชด ประชดประชัน
อืม
เอะดังแซะเก่งเงี้ย
แจ๊ะอืม แล้วไงอีก ขี้น้อยใจ
ก็เหน็บแนม
ขี้งอน
ที่น้อยใจใช่ใช่
อืม อืม แล้วคิดลบไหม คิดลบด้วยดิเพราะว่าถ้าคนขี้ระแวงเนี่ยมันจะคิดลบเป็นกระบวนการ แน่นอน <laughs> ต้องคิดลบก่อนไม่งั้นมันจะไม่ระแวงถ้ามันคิดบวกมันจะไม่ได้ระแวงนึกออกปะ <laughs> นึกออกไหมอ่ะแล้วทีนี้ด้วยความที่คบเด็กอ่ะยังไงแล้วมันติดเกมด้วยใช่ไหมมาจากเกมมาจากอะไรเงี้ยดังนั้นมันก็จะเจอคนในเกม พอมันเจอคนในเกมเราก็จะระแวงขึ้นอีก ก็มีสิทธิ์ที่จะทะเลาะอีก
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ อืมแล้วคนนี้ก็เริ่มทะเลาะแล้วยังไม่ทันไปถึงไหนเลยก็ทะเลาะแล้วใช่ไหม
อ๋อคนนี้เหรอคนนี้ยังไม่ได้ทะเลาะอ่ะเพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แต่มันด้วยความที่เราระแวงเองอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปหาเรื่องเขา ในการ ไปถามเขาว่าที่หายไปเนี่ยไปมีคนอื่นเหรออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นคำพูดที่ เขาบอกว่ามันเป็นคำพูดที่ไม่สมควรถามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณเนี้ยเขาพูดประมาณเนี้ยค่ะ
อ่ะแล้วเขาหายไปไหนเวลาหายนี่หายนานไหม
วันหนึ่ง
หายวันหนึ่งนี่คือติดต่อไม่ได้เหรอ
ติดต่อได้แต่เราเป็นคนที่ไม่ชอบเหมือนเป็นคนที่นิสัยไม่ชอบทักหาใครก่อนนะคะ
อ่าฮะ เราไม่ทักหาใครก่อน
ใช่เป็นไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันไม่ทักหาใครก่อน
อือฮึ แล้วพอเขาไม่ทักมาเราคุยอีกทีก็คือทะเลาะเลย
มันไม่ได้เชิงทะเลาะอ่ะมันแบบว่าเหมือนเขาบอกเราแค่ว่าเราพูดไม่เข้าหูเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ทำไมรู้ไหมถึงเป็นคนไม่ชอบทักใครก่อน อยากรู้สึกมีค่า ใจลึกๆอยากให้เขาทักปะ
อยากอ่ะ
เออใจลึกๆอะอยากให้เขาทักแต่มึงเสือกไม่ทักเขาก่อนพอเราไม่ทักเขาก่อนเขาก็รู้สึกไม่มีค่าเหมือนกันปะ
อืม
อ่ะฟังดีๆนะ ใครเป็นแบบนี้บ้างใครเป็นแบบนี้อยู่บ้างมึงกำลังอยากให้เขาสนใจแต่ในขณะเดียวกันการที่เขาไม่ทักมาคุณรู้สึกยังไงล่ะ รู้สึกไร้ค่าเหมือนกันว่าเขาไม่ทักแล้วพอเราไม่ทักเขาเขามีสิทธิ์จะคิดเหมือนเราปะเขาไม่ได้คิดนะว่าสมมุตินะเวลาที่เรารู้สึกว่าใครที่ชอบแบบวางฟอร์มอ่ะใครที่ชอบวางฟอร์มเก่งๆใครที่ชอบแบบทำเป็นหยิ่งว่ากูไม่ทักกูจะรู้ดิว่ามึงจะทักมาหากูเมื่อไหร่ใครที่ชอบคิดแบบเนี้ยมึงอีกฝั่งนึงอ่ะเขาไม่ได้คิดหรอกนะว่าอ๋อการที่ผู้หญิงเขาไม่ทักเขากำลังลองใจกูว่ะ คิดเหรอว่าเขาจะคิดแบบนี้ อ่ะที่เราเขาไม่ทักมา1 วันถ้าเขากำลังคิดว่าเขาจะลองใจดูดิว่ามึงจะทักเมื่อไหร่เราเขาไม่ทักมาเราคิดยังไง เราคิดไหมว่าเขาลองใจเราเราคิดไหม คุณเปิ้ลตอบหน่อย เราคิดไหม
คิดค่ะ
เราไม่ได้คิดเราคิดว่าไงที่เราทักหาเขาเราบอกว่าไงไปมีคนอื่นเหรอ เราไม่ได้คิดว่าเขาลองใจเรา ใครเก็ตใครงงพิมพ์งงคือหมายถึงว่าฟังดีๆเราอะลองไม่ทักเขาเราไม่อยากทักเพราะกะว่าจะดูว่ามึงจะทักมาเมื่อไหร่ใช่ไหมเราเป็นคนไม่ทักใครก่อนเราก็จะรอว่ามันจะทักมาไหมแต่ประเด็นคือเหมือนเรากำลังเล่นเกมกับตัวเองอะแต่เขาไม่ได้เล่นเกมด้วยนะคุณเปิ้ล เขาไม่ได้เล่นเกมด้วยซึ่งการที่เรารู้ในใจว่ากูกำลังรอดูว่ามึงจะทักเมื่อไหร่ประเด็นคืออีกคนนึงเขาคิดแบบเราไหม อีกคนนึงเขาไม่ได้คิดว่าเรากำลังลองใจนะ ในขณะเดียวกันอะตีภาพกลับไปเขาไม่ทักมาเรารู้สึกยังไง
น้อยใจเสียใจ
เรายังน้อยใจเสียใจเราไม่ได้คิดหรอกว่าเขากำลังลองใจเรานะงั้นเราต้องทักก่อนเพื่อให้การลองใจของมันน่ะกูจะได้ชนะ เราไม่คิดแบบนี้ป่ะ เราคิดว่ามึงไปไหน
มัน ไลฟ์โค้ชบางคนสอนว่าไม่ต้องทักก่อน
บ้านป้ามึงไลฟ์โค้ชคนไหนวะเอาหน้ามาดูดิ แม่ง
ไลฟ์โค้ชเขาบอกว่ามันเป็นการลองใจเราลองเงียบหายดูไปสักวันสองวันสิดูที่เขาว่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนี่เรารักเขาปะ
รักค่ะ
ความรักมันคือการเล่นเกมเหรอ
อืม
ความรัก
ไม่ใช่
คือการว่ากูจะดูว่ามึงจะยังไงกับกูกูก็ไม่ให้ใจมึงแล้วเขาจะกล้าให้ใจคุณไหม ถูกปะเพราะว่าด้วยความที่เราคิดแบบนี้เราจึงเดินเกมแบบนี้เราจึงไม่ให้ใจเขาร้อยเราก็กัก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 อย่างเงี้ยถามจริงเขาเห็นว่าเราหายไปเหมือนกันเราไม่เคยทักเขาเลยเขาจะกล้าเอาเราเข้าบ้านเหรอ เขาจะคิดเหรอว่าผู้หญิงคนนี้อู้จริงจังกับกูจังเลยทุ่มเทกับกูจังเลย มนุษย์ทุกคนต้องการความสุข มนุษย์ทุกคนต้องการการยอมรับในตัวเอง อันนั้นคือในเชิงโค้ชของคนอื่นที่เขาพูดอะในมุมว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ทักเราต้องไม่ทักนะเพื่อที่จะแบบว่าให้เขารู้สึกเห็นค่าเราเพื่อเรามีค่าให้เขาทัก ส่วนหนึ่งคือการที่เราทักทุกวันจนมันชินก่อน แล้วอยู่ดีเราไม่ทักดิมันจะถึงจะรู้สึก นึกออกปะเราต้องทักจนมันแบบดูแลมันจนแบบ3 ปีผ่านไปกูดูแลเหมือนเดิม กูรักมึงกูทักมึงทุกวัน หนักขวาตลอดอะแชทอะแชทหนักขวาตลอดอยู่ดีๆ กูหายไปหนึ่งวันนั่นแหละ จังหวะนั้น มันจะรู้สึกแบบเฮ้ย มึงหายไปไหน กูไม่ชิน นึกออกปะเขาจะเริ่มรู้สึกตอนนั้น แต่ว่าเฮ้ยด้วยความที่เราใช้เวอร์ชันเนี้ย7 เดือนแค่7 เดือนเราไม่ทักเขาแล้วเหรอ เราไม่ทักเขาปุ๊บเขาก็คิดยังไงอะเหมือนเราที่เราคิดยังไงอะเวลาเขาไม่ทักอะ เขาไม่ทักเรายังคิดน้อยใจ เรายังคิดว่าแม่งไปหาคนอื่นหรือเปล่าอ่ะและในขณะเดียวกัน ถ้าเราไม่ทักเรากำลังลองใจเขาใช่ปะเรากำลังใช้เกมจิตวิทยาที่โค้ชคนนั้นสอนมา เรากำลังลองใจเขาแต่เขาไม่ได้คิด เขาไม่ได้คิดว่ามึงลองใจเขาคิดว่ามึงไปไหนมาเหมือนกัน ทีมึงก็ไม่ทักนี่ เข้าใจว่าเขาก็จะคิดได้บ้างว่าอ๋อมึงก็คุยกับคนอื่นแหละ มึงก็ไม่ได้ให้ใจกูเหมือนกัน มึงก็ปล่อยปละละเลยกูเหมือนกัน แปลว่าเราปล่อยมือเขาก่อนนะ เราก็ปล่อยมือเขาในขณะที่เขาก็ปล่อยมือเราเหมือนกันอ้าวแล้วความรักมันจะไปต่อได้ไงวะ ความจริงใจมันไม่เห็นน่ะ ความจริงใจมันไม่เห็นเพราะอะไร คุณคิดแบบเนี้ย mindset คุณยังเป็นอย่างเนี้ย เขาก็จะไม่กล้าที่จะเปิดบ้านให้คุณหรอก นึกออกปะเพราะกูก็เดาว่ามึงเจอกับกูทาง Tinder ใช่ไหม